สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาอัปเดตเกี่ยวกับเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละพันนะครับ ก็คือ เป็นที่สรุปแล้วนะครับที่ประชุม ก็ซึ่ง มันประกันรายได้ข้าวและไร่ละพันนะครับก็ได้ทั้งสองอย่างเหมือนปีก่อนนะครับ จุรินทร์เคาะรายได้ปีช่วยเหลือชาวนาไร่ละครับ นี่เป็นหัวข้อข่าว ซึ่งนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยภายหลังเป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติด้านการตลาดครั้งที่ 1/2565 ที่อาคารรัฐสภาแห่งใหม่ ว่าที่ประชุมได้พิจารณาการดำเนินโครงการประกันรายได้ เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีที่ 4 ซึ่งจะมีเกษตรกรได้รับประโยชน์ 4.68 ล้านครัวเรือน และใช้เงินงบประมาณรวมทั้งสิ้น 86,740.31 ล้านบาท และได้พิจารณาโครง มาตรการคู่ขนานและ ประกอบด้วยโครงการย่อย 3 โครงการได้แก่ 1. โครงการส่งเสริมให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวชะลอการขายข้าวในช่วงระยะเวลาที่ข้าวประกัน ออกสู่ตลาดจำนวนมาก เพื่อป้องกันข้าวเปลือกราคาตก โดยจะมีเงินช่วยเหลือเกษตรกรไร่ละ 1,500 บาท ต่อรายต่อข้าว 1 ตันนะครับ 2 ก็คือโครงการช่วยเหลือดอกเบี้ย 3% ให้กับสหกรณ์ที่ชะลอการขายข้าว หรือเก็บสต็อกข้าวไว้เพื่อไม่ให้ข้าวที่ออกมามากจนล้นตลาดจนทำให้ข้าวราคาตก โครงการที่ 3 ก็คือโครงการช่วยเหลือดอกเบี้ย 3% ให้กับโรงสีที่เก็บสต็อกข้าวไว้เช่นเดียวกัน โดยทั้ง 3 โครงการใช้งบ ประมาณรวมทั้งสิ้น 8,022.69 ล้านบาท ทั้งนี้ยังได้พิจารณาโครงการไร่ละพัน เป็นการสนับสนุนค่าบริหาร จัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิต ให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวไม่เกินครัวเรือน ละ 20 ไร่นะครับเป็นเงินรวมทั้งสิ้น 55,364.75 ล้านบาท การดำเนิน 3 โครงการ รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 150,127.75 ล้านบาท ซึ่งที่ประชุมได้ให้ความเห็นชอบและ ขั้นตอนต่อไปจะนำเสนอเข้าสู่ที่ประชุมคณะกรรมการนโยบาย และบริหารข้าวแห่งชาติ นบข. ที่มีประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เป็นประธานพิจารณาต่อไป นายจุรินทร์กล่าวไว้นะครับตอนนี้ ก็ยัง ต้องรอลุ้นอีกนะครับ สำหรับโครงการนี้ ก็อาจจะเป็นที่แน่ชัด สำหรับ เงินประกันรายได้แล้วก็เงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ1000ก็แสดงความยินดีแก่เกษตรกรนะครับ ที่ได้เงินนี้หลังจากคน เราชาวนาแล้วก็เกษตรกรทั้งหลายก็ได้เงินได้รอเงินนี้ เพราะว่าปีนี้หนักหนาสาหัสทั้งเรื่องปุ๋ยเรื่องยา แพงแล้วน้ำมัน ก็ได้เงินนี้มาชดเชยช่วยเหลือพอจะได้ลืมตาอ้าปากได้ครับก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ารับชมคลิปนี้ ก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อย ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับขอบคุณครับ